วันนี้เรามาหัดตัดต่อคลิปสนุกๆแบบนี้ไปเรียกยอดวิวกันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการถ่ายคลิปกันก่อนดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวเพื่อนๆตั้งกล้องแล้วถ่ายคลิปตามนี้นะคะ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม เดี๋ยวเราไปถ่ายฉากที่มอเตอร์ไซค์เข้ามาด้วยค่ะ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม
เดี๋ยวไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า ได้คลิปแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนแรกเลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆกำลังกระโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์ค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งแยก เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่มอเตอร์ไซค์วิ่งไปถึงจุดจุดที่เรากระโดดเมื่อกี้ค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งแยก ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ จากนั้นจิ้มที่คลิปด้านหลังหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันตรึง ได้คลิปตรึงออกมาแล้วเลื่อนหาฟังก์ชัน Overlay หรือภาพซ้อนค่ะ คลิปตรึงจะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่าง กดค้างที่คลิปตรึงแล้วลากมาด้านหน้านิดนึงค่ะ จิ้มที่คลิปด้านล่างหนึ่งครั้งแล้วเลื่อนหาฟังก์ชันลบ บี จี เลือกการลบแบบกำหนดเอง เลือกแปรง ปรับขนาดหัวแปรงตามต้องการค่ะ กดค้างที่มอเตอร์ไซค์แล้วระบายสีให้ทั่วเลยค่ะ ระบายสีตัวคนไปด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ จากนั้นเลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่มอเตอร์ไซค์วิ่งมาค่ะ ให้ภาพเสมอกันนะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วกด keyframe ค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าเล็กน้อยค่ะ จากนั้นกดค้างที่มอเตอร์ไซค์แล้วลากถอยหลังไปค่ะ กดค้างที่คลิปด้านล่างค่ะ แล้วลากย้อนกลับไปยัง keyframe อันสุดท้ายค่ะ คลิปจะออกมาประมาณนี้ค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียงและบันทึกคลิปวิดีโอเอาไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ